Welcome to the real world.
จะปี้หน่อยครับ
Yellow
อืม
เฮ้หนุ่มอินเดียปะ
อันนี้ก็ข้าวมื้อดึกของผมนะครับ ไข่เจียวแล้วก็ผักกาดนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย ก็วันนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเยอะเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมาเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งเลยครับผม วันนี้ผมได้ไปทำธุระข้างนอกกะจะแบบไปส่งใบจบรอดอของผมอะเนาะ มันต้องไปส่งที่อำเภออะไรประมาณนี้ ก็ไปส่งแต่ว่าเล่มจบมันยังไม่มาก็เลยอ่ะเลื่อนมาก่อน วันนี้ทั้งวันก็เลยไปทำธุระนอกบ้านนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องขับรถไปอีกร้อยกว่ากิโลเพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมืองที่จะไปเปลี่ยนยางดัดฟันนะครับผม แล้วก็ต้องกลับมาบ้านนะครับ ก็คือไปกลับเนาะ เวลาหลายๆอย่างมันอาจจะแบบกระชั้นชิดที่จริงกะจะแบบไปวิ่งไปทำนู่นทำนี่ทำคอนเทนต์หลายๆอย่างในตัวเมืองนะ แต่ก็มันไม่ว่างเนาะ รถมอไซค์อะครับผมใช้รถมอไซค์ของตา คือตาก็ต้องไปธุระต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเลยไม่ได้ไปนอนในตัวเมือง เอาเป็นว่านี่แหละครับ มันก็จะยุ่งๆประมาณนี้เลย พรุ่งนี้ผมก็น่าจะแทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับผม ที่จะไปพรุ่งนี้ก็คือจะไปเปลี่ยนยางดัดฟันไปดูเสื้อนะครับ อ่ะในเรื่องเสื้อนี่ก็คือกำลังแบบคุยกับเพื่อนหลายๆอย่างที่จะทำแบรนด์เสื้ออะไรต่างๆนะเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เจาะรายละเอียดลึกเนาะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงแล้วกันคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน คือมาอธิบายให้ฟังเนาะจริงๆผมทำหลายสิ่งหลายๆอย่างเลยนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูคนดูก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นทำอะไรเลยประมาณนี้นะเออก็มาพูดเล่าให้กันฟังก็แล้วกันเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวต้องไปออกแบบโลโก้อีกนะครับเป็นโปรเจกต์ที่กำลังทำช่วงนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วนะครับผม รถผม เดี๋ยวก็จะลองไปวิ่งกันนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณเก้าโมงแล้วนะครับ ผมอยู่ที่สวนสวนอะไรอะเฉลิมพระเกียรติปะเออ เห็นใน TikTok ว่าเออวิวมันสวยดีก็เลยจะมาวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงโอเคครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ในสวนแล้วนะครับ ดูดิ ทำไมมัน มันผิดแปลกจังอะ มันไม่มีคนไม่มีอะไรเลยอะ มีแค่ผมคนเดียวเนี่ยตอนเนี้ย หรือว่ามันไม่ใช่เวลา ตอนนี้เก้าโมงเช้านะครับผม ผมก็เพิ่งมาถึงในตัวเมืองเนาะ จะมาลองวิ่งสักหน่อย แต่ว่าบรรยากาศมันเงียบเหงา แต่ดูหญ้าดิ หญ้ามันสวยมากอะ ผมนอนได้ปะ จะคันไหมเนี่ย โห ค่อนข้างที่จะสวยเลยทุกคนตอนเนี้ย ดูดิ บรรยากาศสวยมากเลยอะ ตรงนี้มีต้นไม้ แล้วก็ที่นั่งด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ แต่ว่าบรรยากาศมัน เงียบเหงาไปนิดนึงนะครับ คือ ผมไม่รู้ว่าผมมาถูกที่น่าจะถูกแหละ เพราะว่าเห็นใน TikTok ก็ตรงนี้เลยผมแต่คนไม่ค่อยมากันเนาะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะมาผิดเวลาหรือเปล่า ตอนนี้คนที่มาวิ่งนี่น่าจะผมคนเดียวเองมั้งเนี่ย ก็มานั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะ คือสวนมันกว้างแล้วก็แบบโคตรสวยอ่ะ แบบสวยมากๆเลยอะดูดิ ดูข้างหลังผมมันจะเป็นแบบ มุมของภูเขาเชียงใหม่ยาวไปเลยนะ ดูครับ แล้วก็ข้างหลัง ตรงต้นไม้ผมมานั่งอีกดูดิ เป็นต้นต้นไทรหรือเปล่า แล้วก็ติดไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็คุยกับพี่ที่ทำงานในนี้เนาะ ผมก็ถามว่าเออมาเดินเล่นในนี้ได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ผมก็นึกว่ามันปิดไง แต่จริงๆก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ ผมน่าจะมาผิดช่วงเวลาแหละ ผมคิดว่าตอนเย็นคนน่าจะเยอะเลยครับ เหนื่อยมากๆเลยครับตอนเนี้ย คือมันกว้างแบบ โคตรกว้างอ่ะ เหมือนจะประมาณร้อยกว่าไร่ป่ะที่ผมดูข้อมูลในเน็ตนะครับ แล้วผมก็หาทางกลับไม่เจอละ กลับทางไหนดีเนี่ย สิบโมงกว่าแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระก็คือ ดูเสื้อต่อนะครับผม ไปดูเสื้อเนื้อผ้าของเสื้อนะครับ เดี๋ยวดูเสร็จก็ต้องไปวัดสันอีก จากนั้นก็มาเปลี่ยนยางดัดฟันครับ ผมเจอทางกลับบ้านละ โอเคครับ ก็ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ พักผ่อนแป๊บนึงว่าจะตัดคลิปลงแต่ก็น่าจะไม่ทันตัดแล้วนะ ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเย็นแล้วนะผม ขับรถโคตรเหนื่อย โอเคครับ มื้อเช้านี้ก็จะกินข้าวโอ๊ตนะครับผม นี่ ใช่ปะ น่า <laughs> จะใช่ข้าวโอ๊ตแหละ คือผมไปเห็นใน YouTube หรือว่าใน TikTok อะไรแบบเนี้ย เออเขาทำเมนูข้าวโอ๊ต แล้วก็เมื่อวานผมได้ไปในตัวเมืองใช่ไหมครับ ผมก็ซื้อมา แล้วก็นี่เป็นนมผงนะครับ คือผมจะมาแบบชงนมแล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตไปด้วย ทำไมเหมือนที่ผมเห็นใน ในเน็ตอะไรแบบนี้เหมือนมันจะเป็นเม็ดกลมๆป่ะ อันนี้มันเป็นแบบเศษๆอะ <laughs> ไม่รู้อะผมไม่รู้เลยอะ แล้วผมก็แบบอ่านภาษาอังกฤษยังไม่ได้ด้วย นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะ มีข้าวโอ๊ตแล้วก็อะโวคาโดนะครับ คือแบบรสชาติมันก็จืดๆหน่อยนะครับ มันจืดแต่ว่ามันไม่จืดเท่าข้าวสวยอะ โอเคครับ ก็ตอนนี้รองเท้าผมสะอาดขึ้นมาแล้วนะ หลังจากที่แบบมันเปื้อนมาหลายอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าฝนตก ดูดิ แต่ว่ามันมีเชื้อราเลยอะ ตรงขอบๆนะครับ เป็นเชื้อราดำๆเลย คือมันเปียกฝนใช่ไหม แล้วแดดก็ไม่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันแห้งจนมันขึ้นเชื้อราเนาะ วันนี้ก็ซักรองเท้านะครับ ก็มื้อดึกวันนี้นะครับ ผมทำกับข้าวจนลืมดูข้าวเลยนะครับ นี่ข้าวก็เหลือแค่นี้ เออ นี่ไงผมซื้อข้าวโอ๊ตมาพอดีก็เลยเนี่ยครับ เอาข้าวโอ๊ตผสมน้ำก็จะมาลองกินดูเลยนะผมว่ามันจะอร่อยเหมือนข้าวสวยไหม ก็กินเสร็จแล้วนะครับ เป็นการกินที่แบบ <laughs> โคตรฝืนอะโคตรฝืนมันมันไม่ได้อร่อย มันไม่เข้ากันเลยครับ มันอันนี้มันเหลวๆ แล้วรสชาติมันจืดมัน โอ้โหผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันฝืดๆป่ะมันฝืดก็ก็ไม่ใช่ มันเหมือน เรากินแล้วเหมือนมันลื่นๆป่ะ ไม่อร่อยเลยนะครับ คือถ้าจะกินกับของคาวหรือว่าเมนูกับข้าวอะไรเงี้ย กินกับข้าวสวยจะอร่อยมากๆ คือข้าวโอ๊ตมันไม่อร่อยเลยสำหรับผม แต่คนอื่นผมไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับผมคือแบบแย่เลย มันไปในทางที่แย่ มันไม่อร่อยเลย คือถ้าเป็นของหวานมันอร่อยเลยผมชอบเลยครับ แต่ถ้าเป็นของคาวคือสำหรับผมไม่ชอบสุดๆ
กลัวความตายบ้างไหมครับ ยกมือขึ้นได้เลย ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ถ้าเราจะกลัวความตาย เพราะทุกสิ่งมีชีวิตก็กลัวตายกันทั้งสิ้น
ผมเพิ่งซักรองเท้าเลยนะดูดิใหม่ๆเลยอะแล้วฝนตกดู มันอาจจะอยู่ได้ไม่กี่วันนะครับผมก็จะกลับไปเปื้อนเหมือนเดิมแล้ว
ลินคอล์นได้รับการสรรเสริญในทุกหนทุกอเมริกาเหนือที่อับราฮัมลินคอล์นปกครองหากท่านปรารถนาจะเป็นแบบลินคอล์นจงทำตามกฎข้อสอง
ก็เมื่อกี้กินข้าวไปนะครับ ลืมถ่ายเนาะคือผมใช้มือถือฟังพอดแคสต์นะครับอ่ะตอนนี้ก็แบบหยุดพอดแคสต์แล้วก็มากดถ่ายแป๊บนึงว่าหลังกินข้าวเสร็จผมก็กินข้าวโอ๊ตต่อนะครับ คือผมกำลังเพิ่มน้ำหนักเนาะก็เลยแบบพยายามกินเยอะๆนะครับ
It's really What's your biggest pet peeve when people people are rude?
ออกมาซื้อของครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งก็ไม่ได้ไปวิ่ง คือผมไม่อยากไปวิ่งอะครับ ปกติถ้าผมไม่ได้ซักรองเท้าผมน่าจะไปวิ่งนะแต่ว่าผมเพิ่งซักรองเท้ายังไม่ได้วิ่งสักรอบอะแล้วก็เอามาวิ่งลุยฝนน่าจะไม่ไหว